สวัสดีค่ะพี่โทนี่
สวัสดีจ้ะ
วันนี้ทีมงานขอติดตามพี่โทนี่1วันนะคะ
ยินดีครับ
วันนี้พี่โทนี่มีธุระตรงไหนบ้างไหมคะ
วันนี้ก็ประชุมต้นสนครับ
ได้
ครับเดี๋ยวพี่ขอตัวไปประชุมก่อน ครับ ได้ครับ คือสมัยก่อนตอนพี่เรียนจบใหม่ๆเนี่ย พี่ทำงานอยู่หน้าปากซอย ตึกชื่อเพลินจิตทาวเวอร์ครับก็เป็น Marketing Trainee นะครับของบริษัทหลักทรัพย์แห่งหนึ่งสมัยก่อนเนี่ยนายก็พามากินร้านอาหารชื่อเจียนี่เนี่ยอยู่ตรงข้ามของตึกนี้พอดีนะครับเราก็มีความฝันตั้งแต่ยุคนั้นแล้วว่าเราอยากจะมีตึกเป็นของตัวเองในกทมอย่างน้อยๆสักตึกหนึ่งที่เป็น High Rise ต้องเรียกว่ามันเป็นจังหวะพอดีแล้วก็เจ้าของที่ต้องการขายแล้วก็มีคนมานำเสนอเราก็เลยเรียกว่ากระโดดใส่เข้าไปเลยฝันก็เป็นจริงครับเราก็นั่งอยู่ในตึกที่เราสร้างเองครับ ต้นสนวันเนี่ย project concept เราคือ The Class of One Own คำว่า One Own เนี่ยมันมีความเป็นหนึ่งนะครับคำว่าต้นสนวันมันคือหมายเลขหนึ่งมันเป็นอะไรที่เป็น unique มีความเป็นเอกเทศมีความ มีลักษณะเฉพาะเป็น one self ของตัวเองสำหรับคนที่สนใจนะครับตอนนี้เราใกล้โซเอาแล้วนะครับใครสนใจก็สามารถติดต่อมาตาม contact ด้านล่างที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลย ครับ เดี๋ยวพี่มีนัดดูเลือกกระเบื้องต่อนะที่แกนโฮมมาร์ทงามวงวานเดี๋ยวเราไปคุยกันต่อที่รถ ครับ เดี๋ยวไปเลือกกระเบื้องแล้วเดี๋ยวไปที่ไซต์งานครับไปโครงการซังโรยัลไปดูงานก่อสร้าง ไปดูแล้วก็ไปประชุมกับ CM แล้วก็ BD ครับ งั้นเดี๋ยวไปกันเลยครับ ในรถก็คือนั่งทำงาน ครับนั่งทำงานคุยโทรศัพท์ แล้วก็เตรียมประชุมต่อ ครับ โอเคตอนนี้เราก็อยู่กันที่แกรนด์โฮมมาร์ทงามวงวานนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเลือกกระเบื้องกัน ที่ต้องมาเลือกเองเพราะเราต้องเรียกว่าเราสงสารซัพพลายเออร์เพราะว่าซัพพลายเออร์ต้องยกของไปให้เรายกสุขภัณฑ์ไปให้เราดูที่ออฟฟิศเนี่ยลำบากครับแล้วก็มาเลือกที่โชว์รูมเนี่ยเหมือนเรามาห้องสมุดนะครับความวาไรตี้เยอะกว่าแล้วประเด็นก็คือมันเร็วเรา feedback ทางซัพพลายเออร์ได้ไวกว่า ครับแล้วก็ Lean and Agility ซึ่งเป็น core value หลักของ A5 ด้วย ครับ แน่นอนนะครับการสร้างบ้านเองก็ได้เลือกของด้วยตัวเองนะครับแต่กว่าจะเลือกจบทั้งหลังนี่ จนกว่าจะได้อยู่บ้านเนี่ยจะลำบากนะครับแต่การที่เราเลือกให้ลูกค้าเนี่ยเราเหมือนเลือกในสิ่งที่ดีที่สุดเหมือนเราเลือกให้บ้านตัวเองครับ กระเบื้องนะฮะเราก็ต้องเลือกให้ตรงกับภาพตีบที่ทางดีไซเนอร์ออกแบบมานะครับเราก็จะคุมโทนคุมสีโทนของห้อง mood ของห้อง ให้ตรงกับภาพตีบ วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับต้องเรียกว่ามีดีไซเนอร์คู่ใจมาด้วยนะครับก็คือคุณเอกดีพัทเอสครับเชิญคุณเอกเลยครับ ครับโอเคครับ
ก็วันนี้เรามีเลือกกระเบื้องส่วนจำเป็นสุดคือน่าจะเป็นห้องน้ำนะครับที่กับโครงการเพื่อผ่าน การคัดสรรผ่านตาเจ้าของโครงการนะครับ เพราะว่าเราคัดสรรในเรื่องของ คุณภาพเรื่องของความสวยงามเป็นหลักด้วย
เนี่ยผิวกระเบื้องเนี่ยแต่ละอันมันก็จะมีความขรุขระไม่เหมือนกันโดยเฉพาะอย่างห้องน้ำนะฮะห้องน้ำเนี่ยถ้าเราไม่มาดูเนี่ยบางที เลือกลื่นไปลูกค้าก็ลื่นนะครับ เดี๋ยวเราไปโครงการแซงโรยัลกันต่อเราไปดู progress ของงานแซงโรยัลกัน ครับ โอเคไปกันเลยครับ โอเคเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูไซต์ก่อสร้างกันนะครับครับ อันนี้พี่พงษ์เหรอ
บอลครับ
อ๋อ แต่หน้าไม่รู้
แค่ส้นที่ตายนิดหน่อย
ครับ แต่จริงๆพวกความเรียบร้อยฮะไอ้เรื่องตัดแต่งอะ ครับ เรามีที่พัดกอล์ฟด้วย อันนี้เราเลือกเจ้าที่แพงที่สุด ในใบเสนอราคา เหมือนเรามาให้กำลังใจเขาอะคือทีมงานเราเป็นมืออาชีพอยู่แล้ว นะครับโอเคเวลาเราเลือกกระเบื้องเราก็ไปดู ถึงที่ใช่ไหมฮะอันนี้เราก็มาดู progress แหละว่ามันตรงกับ ในสิ่งที่ พูดในที่ประชุมไหม ก็คือเราเห็น report ที่อยู่ใน report ประจำสัปดาห์ใน L10 แล้วก็ ใน CM Report นะอย่างเดียวไม่พอก็ต้องมาให้เห็นของจริงด้วย หลักๆเลยคือ เราก็อยู่ในวงการก่อสร้าง ขายบ้านมาเกือบ 20 ปีแล้วนะครับการที่ได้มาเห็นหน้างานเนี่ยเราก็สามารถคอมเมนต์ได้เลย นะครับจะได้ไม่ต้องไปแก้งานนะครับเพื่อให้งานออกมา perfect มากยิ่งขึ้น ครับ ก็เด็กอายุ 10 ขวบถ้าเปรียบเป็นคนเนี่ยถือว่าเริ่มเป็นเด็กเริ่มโตแหละแต่ก็ยังไม่โตต่อไปหลังจากปีที่ 10เนี่ยเราก็อยากจะเป็นเด็กที่รู้ว่าตัวเองชอบอะไร แล้วก็ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ แล้วก็เป็นตัวของตัวเองมากที่สุดเติบโตจาก inside to outside ก็คือเติบโตจากข้างในโดยการที่ทำในสิ่งที่ตัวเองรักเพราะพี่เชื่อว่าการที่เราได้ทำในสิ่งที่เรารักเราทำมันได้ดีไง โลกมันเปลี่ยนเร็วมากเนี่ย มันไม่มีสูตรสำเร็จ แน่ๆว่าเฮ้ยเราเรียนจบปริญญาตรีเราเรียนจบพี่จบ Master of Real Estate ฉันจะทำธุรกิจอสังหาเก่งเลย ไม่มีเราต้องทำตัวเป็นน้ำครึ่งแก้วตลอดนะฮะเพื่อที่จะพัฒนาตัวเองแล้วก็ปรับตัวตามสภาพแวดล้อมตามตลาดที่มันเปลี่ยนไปเร็วๆเลย แล้วก็มี AQ ที่สูงกว่า IQ นะครับก็คือตัว Adaptive Quotient เนี่ย ตอนนี้รักที่สุดก็อสังหานะพัฒนาอสังหา แล้วก็ ชอบงานก่อสร้างแต่ถ้าไม่ให้ทำอันนี้ก็ อยากเป็นศิลปินอยากเป็นนักแสดงนักร้องนักดนตรีอะไรก็ได้ ช่วงเป็นวัยรุ่นมัธยมอ่ะพี่ชอบ แทงสนุกนะต๋องศิษย์ฉ่อยดังๆอยากเป็นนักสนุกเกอร์เหมือนกันนะ <laughs> ชอบเล่นกีฬาอยากเป็นนักกีฬาจะอยากเป็น โรเจอร์เฟเดอเรอร์นะ <laughs> ชอบตีเทนนิส ตอนมัธยมก็เป็นนักบาส อย่างอื่นถ้าไม่ได้ทำอันนี้ก็ที่อยากทำก็คือเรื่องของ อยากทำประโยชน์ นะครับอะไรที่ไปช่วยคนอื่นได้ไม่จำเป็นจะต้องไปลง ปัจจัยในเรื่องเงินอย่างเดียวก็คือถ้าเราไม่ได้ทำงานอสังหาก็อยากจะแบบเฮ้ย ไปช่วยลงไปช่วยเขาจริงๆอ่ะ ก็คือลงแรงเอาเวลาตรงนั้นไปช่วยเหลือเขาอยากเป็นคนสร้างประโยชน์แล้วก็สร้างโอกาสให้คนอื่น ครับ จนถึงวันนี้อายุ 42 แล้ว ทำสิ่งผิดพลาดล้มเหลวมาเยอะมากเลย แต่ส่วนใหญ่มันก็จะเกิดจากสิ่งที่เรา ต้องเรียกว่าเราเป็นคนค่อนข้างใจร้อนอ่ะพอเราเห็นโอกาสเห็นอะไรเนี่ยเราชอบกระโดดลงไปเลย ล้มเหลวใหญ่ถ้าเป็นในเรื่องของธุรกิจนะคือการไปเทคโอเวอร์บริษัท ที่อยู่ในตลาดแหละซึ่งอันนั้นเรารู้สึกว่าถ้าเรา ศึกษามันก่อนลง detail เห็นครบ loop แล้วค่อยกระโดดลงไปเนี่ยจะรู้สึกว่าเราไม่ต้องเสียทั้งเงินเสียทั้งเวลาเสียทั้งโอกาส มากมากกว่านี้นะครับแต่ที่พี่ผ่านมาได้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเราก็ต้องยอมรับความจริงก่อนว่าเฮ้ยอันนี้เราพลาดนะก็คือตอนแรกเราก็ต้องย้อนกลับมาดูว่าเฮ้ยเป้าหมายเราคืออะไรพอเราเจอปัญหา เราก็ต้อง analyze ปัญหา แล้วก็ดีไซน์การแก้ปัญหา แล้วก็ไปต่อแล้วเราก็ทำแบบนั้นอะจนกระทั่งเราไปถึงเป้าพอไปถึงเป้าปุ๊บโอเคเราก็ตั้งเป้าใหม่ต่อ ไอสิ่งที่พี่รู้สึกขึ้นมาจากหลุมได้เนี่ยเพราะว่า พี่ใช้ process ของ Ray Dalio นี่แหละ เราต้องมี personal goal ด้วยเราต้องมี business goal ด้วยนะครับ goal ก็ต้อง achieve ให้ได้ทั้ง 6 cycle นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ family ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ health financial ของ business spiritual social ก็ต้อง achieve ให้ได้ทุก goal แหละแต่ต้องมาดูว่าเรื่องนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องอะไรมาถามตัวเอง ว่าเฮ้ย เราชอบสิ่งนั้นไหมเรารักสิ่งนั้นไหมแล้วถ้าเราเจอแล้วเนี่ยหาคุณค่าของสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ให้เจอแล้วก็เดินตามโกนั้นนะครับพี่ก็ขอพูดอีกทีเหมือนเพลงของพี่แอดคาราบาวที่บอกว่าหาหัวใจตัวเองให้เจอเนี่ยก็เป็นสุขเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่เรามีทุกข์ ต้องหาหัวใจเราให้เจอ นะครับโดยการที่เรา step back ออกมามองภาพใหญ่ครับ
แต่ว่าฝั่งเนี้ยเขาขายแพงเราก็เลยได้ฝั่งนี้
ครับ
ครับหลายเดือนเราก็เลย
โอเคเราดูแปลนที่ดินเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูสถานที่จริงกันนะครับครับ โอเคตอนนี้เราก็พามาดูที่ดินของจริงนะฮะที่เมื่อกี้เราดูแปลนกับทางเอเจนต์เราเป็นผู้พัฒนาอสังหานะโครงการต้นทุนหลักเนี่ยก็คือที่ดิน ที่ดินเนี่ยเราต้องมาดูเองแน่นอนเพราะว่า เราจะได้ดู surrounding ด้วย สภาพแวดล้อมเป็นยังไง ตัวที่ดินเนี่ยมีคนอยู่ไหมมีผู้บุกรุกไหมเป็นบ่อไหมที่ดินที่มีศักยภาพนะครับ ต้องบอกว่าของเราเนี่ยเราเป็น use looking for site เราไม่ใช่ site looking for use คือเราไม่ได้หาที่ก่อนแล้วค่อยหา product เราจะมี product อยู่แล้ว แล้วเราค่อยออกหาที่ว่ามันฟิตไหม มันฟิตกับ product ที่เรากำลังจะทำไหม แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ shape ที่ฮะ เรารู้ว่าเราจะพัฒนา product อะไร เราไปดูว่าเราต้องการ shape ที่หน้ากว้างแค่ไหน ลึกแค่ไหน ลักษณะทางกายภาพโดยรวมเป็นยังไง โอเค ปกติถ้าเกิดตอนเช้าไม่ได้วิ่ง หรือไปส่งเด็กเงี้ย ตอนเย็นก็จะไปออกกำลัง เดี๋ยววันนี้จะไปวิ่งที่บึงหนองบอนไปกันเลย โอเค ตอนนี้เราก็มาถึงบึงหนองบอนแล้วนะครับ ก็เป็น สถานที่ที่พี่ชอบมาวิ่ง อย่างน้อยก็ต้องมีสัก เดือนละสัก2ครั้งที่มาวิ่งที่นี่ หรือบางทีถ้ามาแซงโรยัลแล้วก็ตอนเช้าไม่ได้วิ่งก็จะมาวิ่งที่นี่นะครับ แล้วก็วันนี้เป็นโอกาสดีพอดีเด็กเด็กๆปิดเทอมก็เลยนัด มาเจอที่นี่ด้วยตอนเย็น ต้องบอกว่าการวิ่งเนี่ยมันทำให้เรารู้สึก เวลาเราคิดอะไรไม่ออกอะมาวิ่งแล้วมันจะคิดออก นะครับ สมองมันปลอดโปร่งดี พอวิ่งไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยมันเหมือนการนั่งสมาธิเราจะนิ่งขึ้น ต้องบอกว่าชีวิตพี่มันเหมือนโอเคเรามีกรอบแหละว่าเราอยากทำอะไรบ้างนะครับ แต่ถามว่ามันจะล็อกมันได้เป๊ะๆไหมอาจจะทำไม่ได้ขนาดนั้น แต่ต้องเรียกว่า work life flow นะครับ ก็คือบางทีทำงานไปด้วย เลี้ยงลูกไปด้วย แล้วก็บางทีก็เที่ยวไปด้วยทำงานไปด้วย ของพี่ไม่มีคำว่า work life balance ของพี่เป็น work life flow คือเราวางแผนไว้เลยว่าโอเคเดือนนี้เราอยากทำอะไร แล้วก็ทำมันไปพร้อมกันเนี่ย โอเค เดี๋ยวขอตัวไปวิ่งก่อน ครับสวัสดีครับ ไปไปไปวิ่งก่อน